อ่ะ อ่ะเราจะไหว้ทำไมครับเนี่ย สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Channel Mel ที วี และ วันนี้ผมจะมาประกาศความ เออ ผมจะมาขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะประเทศไทยของเรานะครับ มี YouTube เป็น YouTube Thailand แล้วนะครับ ก็พอดีผมไปดู รายการ พอดีผมไปดูไอ ใน YouTube อ่ะ เขาเหมือนกับว่ามีแบบว่าเป็นเพจ YouTube ของประเทศไทยเรานะครับ ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวไทยเรานะครับ ก็ ก็คือเขาอ่ะ คงจะเป็นเพราะว่า YouTube อ่ะ เห็นศักยภาพของ คนไทยนะครับ เขาก็เลยเปิด YouTube Thailand นะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดคือต่างประเทศเขาเปิดตั้งนานแล้วนะครับ ก็ไทยเพิ่งมาเปิดเมื่อเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศ สองห้าห้าเจ็ด และก็ สองศูนย์ และคริสตศักราช และคริสตศักราช สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ก็เนื่องจาก การเฉลิมฉลองครั้งใหญ่นี้ผมก็เลยมา ทำกระดาษนี่ครับ ถามว่ามันคือกระดาษอะไร ผมเขียน short note นะครับ คือดูลักษณะแล้วมันไม่ใช่ short note หรอกครับ ผมใช้กระดาษแบบเอากระดาษรีไซเคิลนะครับ มาเขียนนะครับ เพื่อเพราะว่าเนื่องจากผมไม่มีกระดานไว้ใช้สำหรับ แสดงตัวตนครับ ก็ผมจะซูมให้ทุกท่านดูแล้วกันครับผม อึบอึบอึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตก กล้องตกมีบรรลัยนะเว้ย นะครับผมก็นี่นะครับ ก็ไม่รู้ซูมกัน เอ้ย ผมว่าต้องซูมอีกว่ะ นี่เลย เอ๊ะเอ๊ะใหญ่ไปเป้า เออเดี๋ยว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  ฮะ ทำไมมันแปลกๆอ่ะ ช่างกันเถอะนะครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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 แล้วถ่ายหัวทำเพื่ออะไรวะกูเนี่ย นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ พอดีกล้องผมตั้งโต๊ะอยู่ครับ ก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่ได้ อะไรเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูกับกระดาษแผ่นนี้นะครับ ว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอขอปรับก่อน ไอ้พัดลมปริศนานี่มึงอีกแล้วนะมึง พัดลมปริศนา พัดลมปริศนานะมึง เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงตายว่ากู เอ๊ะเอ๊ะพัดลมปริศนาตอนดีอาร์เซนเวนะฮะ เงียบไปเลยเรืออัวจะถ่ายกล้อง โอเคนะครับ ทีนี้เรามาทำกันต่อนะครับ นี่นะครับ มันเป็นลายมือผมครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ ใครอ่านออกอ่านนะครับ คือ ติดตามผมได้ที่ Channel กันตพลเดชไพบุญยศนะครับ ไอชื่อนี้นะครับคือชื่อ Channel ของผมนะครับ ให้ search ชื่อ Channel ตามที่เขียนไว้ข้างบน ก็คือชื่อที่ผมเขียนไว้อย่างไงนะคะก็คือชื่อกันตพลเดชไพบุญยศนี่นะครับ เป็นชื่อ Channel ของผมนะครับ แล้วก็ให้ search ชื่อ Channel ตามที่เขียนไว้ข้างบน แล้วกด แล้วกดอะไรอ่ะ กด Subscribe นะครับ เอ๊ะเล็บผมมันติดอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ อืม ไม่อยากตัดคลิปเลย อ๋อ พอดีถูๆที่กางเกงหน่อยก็ออกนะครับ ก็ ก็ติดตามผมได้ที่ Channel กันตพลเดชไทยบุญยศนะครับ ให้ search ชื่อ Channel ตามที่เขียนไว้ข้างบนก็คือกันตพลเดชไทยบุญยศนี่นะครับ แล้วกด Subscribe นะครับ แล้วก็พบกับผม ได้ต่อทาง Facebook นะครับ ก็ความจริงมันต้องใช้คำว่าพูดคุยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าต้องพูดคุยกับผมทาง Facebook นะครับ พอดีผมเขียนผิดนะครับ ก็คือจะคุณจะ add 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 ผมหรือจะติดตามผมก็ได้นะครับ ชื่อ Facebook ของผมคือ Meldej นะฮะ M E L D E J นะครับ ทบทวนกันอีกรอบนะครับ ทุย ไม่ใช่น้องนัชชานะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ก็ M E L D E J นะครับ ส่วนมาดู ไลน์ ไอ ดี ครับ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ MelKung สองนะครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ M E L K U N G สอง นะครับ MelKung สอง นะครับ และอันนี้ก็คือคำปฏิญาณของผมนะครับ ผมสัญญาว่า จะทำรายการของผมให้มีประโยชน์ และสนุกสนานบันเทิงครับ ขอบคุณที่ติดตามชม ครับผมนะครับ ก็เป็นกระดาษ short note ที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ เป็นแบบว่าผมทำคลิปเฉลิมฉลองนะครับ ก็อย่างที่ว่ากันอย่างที่ว่าไปนะครับ ก็ นี่เป็นรายการของผมนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันเลยแล้วกัน อ่ากันตพลเดชไพบุญยศ ชื่อ Facebook Meldej แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี MelKung สอง ก็แล้วก็ปฏิญาณนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ แล้วก็อุ้ย แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ได้อีกครั้งนะครับ พอดีตอนนี้ผมก็ อาจจะไม่ได้อัดต่อแล้วนะครับ พอดีอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปปิดเทอมครั้งนี้นะครับ ก็ ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว